บอกแล้วเมื่อกี้กูยืนคนเดียวไม่ได้หรอกเล่นกองกลางอ่ะตัวเดียวไม่ไหวหรอก
จังหวะบวกกันยืนสุดๆถ้าจังหวะรับ
ไม่งั้นก็ยืนกลางสองหลังสอง หน้ากลางสองหลังสามหน้าหนึ่ง เพราะหลังกลางมาช่วย support หลังด้วย เองขึ้นมายืนไหนเอยืนใหญ่ตุ้ย สับกันหลังสองก็พอแล้วมั้งพอไอ้ตุ้ยขึ้นเองก็ลงมายืนแต่ถ้าเกิดเองขึ้นไอ้ตุ้ยจะลงมายืน ใช่
บุกเลยพี่บุกเลยยังไงก็ต้องบุกแล้ว
กล้าเลี้ยงกล้าอะไรเลย
เดีย
ระวังเลยระวังเว้ย ระวังเว้ย ล็อกสองมันมีนะ เอาพี่ ใช่ ดำนี่ ใครจะยิงวะ
ยาวเว้ย
เจ๊บอกเขาจะส่ง
ข้างเราเล่นข้ามต้นข้างเราเปิดไม่ได้เลย
เจเรียกให้ผมเขาดูจริงเลยเปิดไม่ได้เลย ใจเย็น
อุ้ย ไอ้แซม แน่นอนไหมลูกนี้
เสมอแล้วค่ะ
เออ
สามเหลี่ยมด้วย
ตรงกลางอ่ะเขาชอบเหวอ ไม่ต้องตึงไอ้จัด
เดี๋ยววันนี้มาคุยให้โมฟังแน่วันนี้มองตรงคอยดูเถอะไม่เฟซอ่ะเดี๋ยวมาคุยให้โมให้ฟังแน่วันนี้
จัดไปหนึ่งเมล็ด
เดี๋ยวมาคุยให้โมฟังแน่
พี่นกถามอะไรตึงนะโอ
ไข่ตึงเลยจ้ะ
มาดิเข้า
ไปอย่ารอบอลเลยเฮ้ย แหม่
ส่งก่อน
แต่ละคนเฮ้ย
ไอตัวโน้นเลยแซมตัวหลัง
เฮ้ยไอ้ นู่นทางนู้นเฮ้ยเฮ้ย
วาง
คนละเบอร์ผมให้เบอร์นี้ไปไหนเมื่อวานเฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้เสมอค่ะพี่เกียง เหมือน1-1
ตามไอ้บุ๊ก
วางเลยเรียกบอล
อ๋ออ๋ออ๋อ
ซ้ายอ่ะซ้ายพี่ ไหนไม่ได้บอลเลยวะ แซม
ไอ้พวกแม่งตื้อ
ช้าก่อนช้าก่อน โดนบุก
มันถามหาพี่เกียงอยู่นะ บุ๊กอะ
เล็กหลังนะเล็กหลังที่วันที่สาม
เฮ้ยยิงไง
แซมมี่ ลูกตีเสมอแซมมี่เป็นคนยิงนะคะพี่เกียง
แมวแมว
ดีมากเนาะ
เฮ้ยเล็กกว่า
นั่นแหละ หลังเข้า
ไม่โดนแม่งบอกโดน
พลิกไป
เล่นมาตั้ง3-1สไลด์แม่งเลยไอ้เหี้ย นี่มันต้องดึงมาตรงที่ตัวสองคนเลย
มาแควมาแคว
กินมาแบบประตูไอ้เหี้ย
แม่งจิ้มรอดดากเลย เออ เข้าเข้า หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โหเอ้ยมึง
ระหว่างถลำไปแล้ว
มันน่าจะพิงเล่นก่อนให้ได้ฟาวไง เอา เออ
เออยิงทิ้งไว้ก่อน
มันดีกว่า
ได้เปรียบได้เปรียบ เอาเดียว เอา ดี แข็งแรงดิ
เรียบร้อยเหี้ย
มึงยิงเล่นไปหมดเลย
ไปเอง
ไม่มั่นใจ บอกแล้วสนามมันเด้งเนี่ย
เอาหน่อยเอาหน่อย
เขาหมดแล้ว
ไปออก
เอาดีไปดี
ไป2-1แล้ว
สองคน
เออ
ไอ้เหี้ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมุก
เยี่ยมเยี่ยมมุก
เยี่ยมไปลงมือ